ธัญญ่าพูดถึงพิ้งกี้ไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้น เรียกได้ว่าคดี Forex 3D สังคมให้ความสนใจและจับตามองกันเป็นจำนวนมากสำหรับนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่ล่าสุดยังถูกคุมตัวอยู่ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 นางสาว 65 ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 สยามพารากอนธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูลเป็นพิธีกรดำเนินการในงานซีนีอเจลี Healthy Wonderland เปิดตัวพรีเซนเตอเจลลี่แบบซองสำหรับเด็กเล็กจนถึงเด็กโตจากนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องที่คอมเมนต์ให้กำลังใจเต้เต้ภราดาผู้จัดการของพิงกี้สาวิกาที่ขณะนี้ถูกคุมตัวฝากขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง หลังตกเป็นจำเลยคดี Forex 3D ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ขออนุญาตถามที่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์พี่เต้ว่าสู้ๆตั้งใจให้กำลังใจทั้งพี่เต้ผู้จัดการ พิงกี้และพิงกี้ใช่ไหม ก็จริงๆด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดและเรา follow พี่เต้อยู่แล้วก็มีเคยได้ร่วมงานกันและเห็นพี่เต้เขาเขียนข้อความในวันเกิดด้วยค่ะเราก็รู้ว่าในสถานการณ์กับคนใกล้ชิดที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เราก็พร้อมให้กำลังใจแหละ มีแบบว่าได้ติดตามข่าวบ้างไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับพิงกี้ ก็เห็นตามฟีดตามอะไรแบบนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เต้ไหม ไม่ค่ะก็มีแค่ในคอมเมนต์แหละค่ะ หลายคนก็ไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น จริงๆมันเป็นเรื่องนานมาแล้วเราก็เคยได้ร่วมงานกันแล้วมีการขอโทษอะไรกันแล้วก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว มันผ่านมาเป็น10 กว่าปีแล้วพอมันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบไม่รู้สิมันไม่มีใครอยากให้เกิด แฟนๆก็ชื่นชมตัวธัญญ่าด้วย ค่ะอย่างที่บอกเรื่องมันนานแล้วเรื่องของพิงกี้ก็แล้วแต่กฎหมาย ใช่ค่ะทราบข่าวเท่าที่เห็นฟีดข่าวที่ออกมา เราไม่ได้รู้อะไรลึกๆค่ะข่าวออกมายังไงก็อ่านไปตามข่าวไม่ได้มีการคุยหลังไมค์ไม่มีค่ะ ทุกวันนี้ได้ให้กำลังใจยังไงบ้าง จริงๆคือใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้นเราไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะมีความผิดจริงบางคนไปอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีความผิดบางคนทำไปโดยที่ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายก็ในฐานะเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันอย่างนี้มันก็เป็นภาพที่หดหู่ใจค่ะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วและก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วยและคนข้างนอกที่ต้องได้รับผลกระทบกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอาจจะเสียเงินเสียทองอะไรไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ